สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำพริกข่านะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพริกกระเทียม ข่านะคะ แล้วก็หอม พริกนะคะ เราก็จะใช้ประมาณขยุ้มมือหนึ่งตามชอบนะคะ ข่า 200 กรัม หอม 100 กรัม กระเทียม 50 กรัมนะคะ ทุกอย่างก็จะต้องมาหั่นนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาคั่วนะคะ ข่า เราก็จะคั่วให้ค่อนข้างแห้งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปปั่นนะคะ ก็คั่ว ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ตำนะคะ เราจะมาใช้เครื่องปั่นเพราะว่าค่อนข้างจะเร็ว ก็คั่วไปเรื่อยๆ ก็มาหอมนี่ก็คั่วนะคะ ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนค่ะ ค่อยๆคั่วไปเรื่อยๆ จนสีแบบค่อนข้างจะ เหลืองๆนะคะ เพื่อให้เขาเวลาไปปั่นรวมกันนะคะ จะได้แบบ อยู่ได้นาน ไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ ก็กระเทียมนะคะ แล้วก็คั่ว
เล่น1,000 ครั้งคุณจะได้รับความสำเร็จ Daily ได้เมื่อ
ไปเรื่อยๆ คั่วจนค่อนข้าง แห้งๆนะคะ
ที่คุณแชร์เล่น
เกรียมน้อยๆ
ครั้งเป็นครั้งแรก
ก็พริกนะคะ เนี่ยประมาณขยุ่มมือนึง เผ็ด นะคะ ตอนนี้ก็คือเอาข่านะคะ มาปั่นนะคะ ข่าการใช้เครื่องปั่นนี่ก็ต้องคอย ขยับเขาด้วยค่ะ มาพลิกนะคะ เสร็จแล้วก็ ปั่นทุกอย่างแล้วก็เอามาลงกระทะนะคะคั่วอีกทีหนึ่ง ก็ลงไปข่าค่ะ คั่ว คนไปพริก หอมกระเทียมค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆ คนจน แห้งนะคะ ใช้ไฟกลาง อันนี้ใช้ไฟกลางแล้ว ค่อยๆคนไปนะคะ สีจะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กินได้กับ อาหารทุกชนิดค่ะ ยิ่งแห้งก็ยิ่งดีเก็บไว้ได้นานค่ะ